ดูข่าวร้อนไม่พลาดข่าวแซ่บกันได้ที่ YouTube วันบันเทิงนะครับ อย่าลืมมา Subscribe กันด้วยนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามา <laughs> เป็นวัยนี้ละ ใครเข้ามาเราก็เปิดคุยเพื่อนแนะนำเพื่อนเขาแนะนำ วัยนี้แล้วอ่ะจะมานั่งบอก <laughs> เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคุณดูตาดิฉันสิ <laughs> ค่อนข้างจะชัดเจนมาแบบ ผมลุยผมชัดเจนผมขอรู้จักพ่อแม่ผมอะไรอย่างนี้เลยแบบ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามา <laughs> มาหัวเราะกันทำไม <laughs> จริงๆแล้วมันแค่เริ่มต้นค่ะอย่าเพิ่งอะไรมากมายเพราะดิฉันก็วัยนี้แล้วเอาพูดกันเปิดใจเลยนะแบบไม่มีกักหรอกเป็นวัยนี้ละ ใครเข้ามาเราก็เปิดคุยไม่ปิดอะไรเลยนะคะที่ผ่านมาคือไม่ปิดอะไรเลยเพียงแต่ว่าจะว่างคุยหรือเปล่าเวลาจะเจอกันหรือเปล่าแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าใครจะเข้ามาคุยบุ๋มคุยหมดถ้าไปแล้วมัน move on ต่อไม่ได้หรือมันไม่ใช่จริงๆแล้วก็จะหยุดทันทีแล้วก็เป็นแค่เพื่อนกันไปเป็นกัลยาณมิตรต่อไปแล้วจะให้มานั่งลุยงานอย่างเดียวไม่ศึกษาใครก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะก็อยู่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าการศึกษาก็ต้องค่อยๆใช้เวลาและไม่เหมือนสมัยก่อนปนัดดามีสติกับตัวเองมากขึ้นมีสติกับความรักมากขึ้นอยู่อย่างมีสติและค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไม่ใจร้อนค่ะเพื่อนแนะนำ เพื่อนเขาแนะนำ เพื่อนของเขามาอีกทีค่ะแต่จริงๆก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันจู่ๆก็เข้ามาในชีวิตเดินไปเดินมาหรืออาจจะเดินไปก็ได้ก็ไม่รู้ไงใช่ไหมอย่าเพิ่งอะไรมากมายเลยตอนนี้ขอให้มันค่อยเป็นค่อยไปก่อนเพียงแต่ว่าบุ๋มแค่อยากให้เขารู้ว่าฉันทำงานแบบนี้นะ เวลาทำงานฉันเป็นแบบนี้นะคือไม่ใช่ว่าโทรมาโทรไม่ติดแล้วทำไมโทรไม่รับสาย ก็ฉันทำงานถ่ายทอดสดฉันจะไปรับโทรศัพท์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รู้กันไปว่าฉันเป็นแบบนี้นี่คือชีวิตของฉันและฉันจะไม่เปลี่ยนชีวิตฉันเพื่อผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยบังเอิญที่เขาจะเป็น turn โปรกอล์ฟแล้วแฟนของผู้จัดการบุ๋มเป็นโปรกอล์ฟอยู่แล้วเขาก็เลยต้องไปเจอกันก็เลยแบบอ่ะขึ้นรถมาไปแล้วไปเดี๋ยวพาไปเจอกันก็ไปเรียนกอล์ฟค่ะไม่ได้มีวัตถุประสงค์ว่าต้องแบบอะไรสวิตไม่เลยไม่เกี่ยวกับฉันเลยเขาไปเรียนของเขาเลยค่ะดิฉันเป็นแค่ connection อะไรเท่านั้นเองว่าคนเก่งๆต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามว่าหลังจากนี้จะเป็นไงไม่รู้นะขอตอบแบบดาราเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ เรื่อยๆเฮ้อะเรื่อยๆเฮ้อะอย่าคิดมากเลยวัยนี้แล้วอ่ะจะมานั่งบอก <laughs> เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคุณดูตาดิฉันสิ <laughs> อยู่อย่างมีสติ บทเรียนมันสอนมาอะไรเยอะค่ะเยอะกับชีวิตผมมากเลย อย่างน้อยถ้าไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนกันได้แค่นั้นเองกลับมาสีชมพูอีกครั้งไหมเป็น7สีเลยค่ะดิฉันมักเป็นสีรุ้ง <laughs> I will survive <laughs> รู้สึกว่าไม่ใช่ดิฉันชุ่มชื่นอยู่คนเดียวน้องๆสาวสองแถวนี้ชุ่มชื่นมาก เดินวนก่อนฉันอีก <laughs> เดินวนไปวนมาแบบโอ้ยสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเขาที่อยากเจอไม่ใช่ฉันละ เป็นพวกนี้ครับผม เป็นพี่เป็นเพื่อนค่ะจะเป็นยังไงต่อไม่รู้แต่บุ๋มตอนนี้บุ๋มก็จะมีกลุ่มแฟนคลับของบุ๋มที่ห่วงบุ๋มมากผมพูดตรงๆเลยนะใช่ห่วงบุ๋มมากทำเป็นสมาคมขึ้นมาเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยทำสมาคมหลายเลเวลด้วยนะสมาคมคนที่อยากมีอะไรด้วยก็เลเวลหนึ่งสมาคมคนที่รักบุ๋มก็อีกเลเวลหนึ่งกลายเป็นว่าคนที่รักงานภาพ เพื่อสังคมบุ๋มก็อีกเลเวลหนึ่งดังนั้นการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตบุ๋มเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแหละ เขาจะถูกพิจารณาหนักมากซึ่งบุ๋มเองก็สงสารผู้ชายนะไม่ใช่ไม่สงสารแต่ถามว่า จะให้มานั่งเปลี่ยนชีวิตบุ๋มกับสิ่งที่บุ๋มสร้างมากับมือมันก็คงไม่ใช่ดังนั้นมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าเขาทนผ่านด่านแฟนคลับบุ๋มได้จบ แต่ถ้าไม่ได้ก็จบ <laughs> โอ้ยเพิ่งรู้จักค่ะใจเย็นๆดิฉันจะไม่ใจร้อนกับชีวิตอีกแล้วดิฉันจะขอไปเรื่อยๆดิฉันจะขอเป็นสาวสวยแซ่บของดิฉันต่อไปมันก็จริงๆคือคนเข้ามาตลอดนะผมก็ไม่ได้ว่าปิดโอกาสในการคุยนะเขาชัดเจนค่อนข้างจะชัดเจนมาแบบอ่ะผมลุยผมชัดเจนผมขอรู้จักพ่อแม่ผมอะไรอย่างนี้เลยแบบ <laughs> โอ้เหมือนเจอคนจริง ครับผม <laughs> ครับขอบคุณครับ